นี่ มื้อนี้หาแนวกินแลงก่อน ทางบ้านมีแนวกินแลงหรือยังเนาะพี่น้องได้กินข้าวไป
อ้าวคุณแม่ได้หยังล่ะหั่นมื้อนี้
มื้อนี้เก็บเสือไว้หน่อยหนึง ว่าสิขั่วใส่ดอกหอม
ขั่วใส่ดอกหอม
จ้า
ขั่วแบบบ้านๆเฮานี่นะ
แม่น
โอ้เมนู
คันบ่กินมันก็บ่แล้วเนาะ
นี่อยู่ร้านเฮาก็มีแม่นบ่
แม่นจ้ะมีจ้ะ
โอ้สิขั่วใส่ดอกหอมขั่วใส่อย่างอื่นก็ได้เนาะ
ฮะ
ไผ
แม่นจ้ะแม่นพอดีมื้อนี้มีดอกหอม
เออจัดไปครับผม ครับ นี่เนื้อเสืองามๆ
เนื้อเสืองามเสือนุ่มพร้อมมื้อนี้
เอา เฮ็ดกินเองเฮ็ดตอนใหญ่ๆหรอกคุณแม่
ยำแหลกว่าล่ะแถวดีอยู่บ่ <laughs> นี่ละอ่ะพอแล้วซ้ำนี่ก็ ยิ้มแล้วสองตายาย ทุบหอมแดงใส่ มันสิได้หอม
ส่วนมาก
ข่ากระใส่บ่ต้องหลาย
แถวบ้านเฮาสิทุบหอมแดงเอาเนาะ
จ้ะ
ใส่เป็นหัวเป็นหัวไปเลยแม่
แม่น
เออมันแซ่บดี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ใส่หอมแบบใดชั่วทั้งบ้านเบิ่งเด้อ
นี่
นี่ดอกหอมเนี่ย
ดอก ออมที่ขายดีดี
มันหวาน
มันหวานพี่น้องสั่งดอกหอมมื้อนี้ยายนงเลยเก็บไว้
เออ ใส่เนื้อเสือนี่
ลองซิมเบิ่ง
ใส่เนื้อเสือนี่เข้ากันคักได้พี่น้องเอ้ย
จ้า แซ่บๆนำกันมื้อนี้ บุดฉีกดีๆมันแตกๆมันจังหอม นี่พริกเขาตำเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เพราะว่าเขาเตรียมพร้อมตลอดเด้เนาะเวลาเขาเฮ็ดกับข้าว
จ้าตำพริกแห้งใส่พริกสดนี่เขาท่าดี
หอมเนาะ
จ้าใส่
เอาเลยครับผมนี่
ให้มันเดือดจักหน่อย คนเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจัดไปให้มันสุกซะก่อนจ้ะ
เขาเรียกว่าขั่วบ่เนาะ
จ้า
ขั่วเนื้อ
มาเลยเนื้อลงเลยจ้า
<laughs> แม่นเอา เออ
ชิบโอ้ งาม คั่วไปเรื่อยๆกัน
นี่ก็เอิ้น ขั่วมื้อนี้เป็น
เติมเครื่องไปเลยจ้าน้ำปลาร้านัวๆจ้า
เนื้อเสือเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมื้อนี้
น้ำปลาจักหน่อย
คันไผบ่มักปลาร้าก็บ่ใส่ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ก็บ่ต้องใส่จ้ะบ่ต้องใส่เดี๋ยวน้องหมักนัวๆจักหน่อย
อ๋อ
ใส่เรียบร้อยคั่วไปให้เนื้อมันสุกจ้ะ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
แม่น 80%
เอาล่ะ
น้ำคลุกคลิกซ้ำนี่ก็พอแล้วจ้ะอ่ะ
ใส่ต้นหอมไปเลยบาดนี้เปลี่ยน่สีแล้วโอ้โหเอา
แม น โอ้ย หอมแท้เลยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละก็เอิ้น คั่วเนื้อครับผมจะเป็นเนื้อเสือหรือว่าเป็นกระดูกอ่อนก็ได้ครับผม
จ้ะ แมนเสร็จเนื้อที่เฮาต้มแล้วก็หรือว่าเนื้อเปื่อยก็ได้เด้อจ้ะ
แซ่บๆ
เฮ็ดได้ตามใจเฮาชอบจ้ะ
ครับผม
เมนูนี้ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดจัดไปเลยจ้ะ
ว่ายัง ชิมแล้วบ่แม่ เอามาชิมชิมชิม เอาชิมจังหน่อย โอ้โห ของเจ้าของชิมในหม้อไปเลย
น้ำหอมห่วยห่วย
เป็นไง สุดยอดเลย
หนูล่ะจ้ะเข้มข้นพอละจ้ะเรียบร้อย
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บผม มาเดินมากินข้าวด้วยกันครับผม
มามื้อนี้คั่วเนื้อ
ขัวเนื้อนี่มีประจำร้านของเฮาอยู่แล้วครับผม
<laughs> จ้ะ นอกจากว่า
บางคน อาจจะ บ่เคยฮู้ ขัวเนื้อเป็นแบบไหนลองมาสั่งลองเหมือนครับผม
จ้ะ นอกจากว่าลูกค้าพี่น้องอยากได้ใส่ผักหยังผักหยังผักหยังก็บอกได้จ้ะ
ครับผมบางคนก็บ่กินผัก
มา จ้ะ
บางชนิดนะครับน้อง เอาละครับผม
มื้อนี้ยายน้องใส่ดอกหอมมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
ง่ายๆครับผมง่ายๆมื้อนี้ครับ
จำเป๊ะๆซะก่อน
ครับผมอันนี้อาหารจานเดียวของแท้ครับผมปกติอยู่บ้านอยู่ต้องก็กินแบบนี้แหละครับผม
<laughs> จักน้อยกันมื้อนี้
มันเด้อพี่น้องเนาะมัน
นัวดี
ความมันเนี่ย มาจากเนื้อเสือความหวานมาจากหอมครับผม ดอกหอมเนี่ยครับผม
สั่งได้จ้ะ อยากกินแบบใด บอกยายน้องจัดให้
ออกเข้มนี่เนาะ
จ้ะ
ออกเข้ม แต่ความหวานเขาได้จากเนื้อ จากต้นหอม
น้ำมันนัว
นัว
มันนี่ตัวเนื้อเสือนุ่ม
ถ้ามันเป็นเสือกรอบ เสือนุ่มกรอบ
ลูกค้าหัวกลับไปว่าหันยายน้องเลยจัดคำจังหน่อย
แต่มันตะกี้กินแบบนี้นะครับผมกับข้าวจานเดียว
แม่น <laughs> แต่พอตะเมียผ้านางอ้วนผ้าเขา โอ้สุดยอดสุดยอด
คำว่าขัวกับออมเนี่ยมันจะบ่คือกันเด้เนาะ
แม่น
ออมก็อีกแบบนึงมีน้ำหลายกว่านี้
ออมกะใส่เลือดใส่หยังได้ ว่าสมเย็นต้องหิวข้าวเลย <laughs> มื้อค่ำ จำน้ำสดน้ำพร้อม
บางทีเขามีกระดูก มีกระดูกอ่อนกระดูกยังใส่อะไรครับผม ใช่ มันสิแซ่บเพิ่มรสชาติขึ้นอีก เนาะ
บรรยากาศเริ่มพุ่มพูพุ่มพูเขาแล้วกินของกันเฮียแซ่บ อืม
ว้าว อยากกินน้ำก็ ซ่อนช่วงแล้วครับผม
<laughs>
อยากกินต้องกับมือคีบเลย
พูดหนามันนัวๆกว่า อืม มันมีแซ่บอีหลีบ่มันแซ่บอีเหล่น
แซ่บทุกอย่างนะครับผม ลองมา หาร้านน้อยๆลองเบิ่ง ไปบ่เคยมากอะมาลองเบิ่ง
จ้ะ
แวะมาพัดทั้งสนามบินสุวรรณภูมินี่ก็ แวะเข้ามาเลยครับผมบ่ตีว่าร้านน้อยเนาะ
จ้ะ อืม
แต่ร้านน้อยก็ได้จองเด้อสิบอกฮะ
<laughs>
ส่วนมากก็มีแต่คนบ้านเฮานะครับมากิน เพิ่นไปต่างประเทศเพิ่นอยากกลับมา บ้านมาซองหลังจากคนจากบ้านเฮามาทำงานพี่
จ้ะ
อยากกินรสชาติแบบเดิมๆ
แม่น
อยากกินรสชาติแบบ เก่าแก่เก่ากึก
จำโดนๆว่างๆขึ้นโอ้น้ำ อืม
โดยที่บ่ผ่านฝีมือลูกจ้าง
<laughs>
เป็นฝีมือของสองตายายโดยตรงเลยครับผม เฮ็ดเอง นะวะ
เฮ็ดเองเสิร์ฟเอง
เสิร์ฟเอง ล้างจานเองครับผม
<laughs> คู่หน่อยคู่ใหญ่พาลงกินนี่หนีหมด <laughs> อืม
เมดครับผม
มื้อนี้ยายลงกินข้าวหมดติบได้มือ
มาพ่อ
แล้ว คำสุดท้าย
ถึงว่าเป็นกับข้าวอย่างเดียว ก็จริงอยู่ประเภทนี้มันต้องกินแบบนี้ล่ะ
นั่น
มีกับข้าวอย่างเดียว
ต้องเขาตุ้ยหนาตุ้ยหลังตุ้ยหนาตุ้ยหลัง
ม่วนแม่นบ่
หักข้าง
ทั้งม่วนทั้งแซ่บ
จ้ะ
กินไปพร้อมคุยกันไปนำ
แม่น
เอาละอยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้คั่วเนื้อเด้ออย่าลืมมาสั่งเด้อ
จ้ายายนุกจัดให้สวัสดีจ้า